บ้านนากระแสน หมู่ที่ 6 ตำบลไร่โคก อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี มีการสร้างคลังอาหารชุมชน โดยรณรงค์ให้คนในชุมชนช่วยกันปลูกผักสวนครัว ปลูกผลไม้ และปลูกพืชสมุนไพร ตลอดสองข้างทางในพื้นที่สาธารณะของชุมชน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารอย่างยั่งยืน อีกทั้งทำให้เกิดความรักความสามัคคีของคนในชุมชน สามารถต่อยอดนำไปสู่การขาย การสร้างรายได้ลดรายจ่าย ขจัดความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำในชุมชน เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี นำไปสู่การเป็นหมู่บ้านที่ยั่งยืน ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร